สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ เช้านี้นะคะ ที่จริงอีหลาเห็นโพสต์แต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ว่ามันดึกแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป สิมาเฮ็ดยามเช้านะคะ เป็นโพสต์ของพ่อโจนะคะ อืม เดี๋ยวนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้ เดินหาก่อน ตอนตอนบ่ายนะก็คือทะลุ ทะลุ หกจุดห้า ล้านค่ะระบาลเมื่อคืนนี้อีหลาเห็นพอแล้วเอาลง ทะลุ สิบ ล้านนะคะ สิบ ล้าน เดี๋ยวอีหลาหา หานี่ก่อน นี่เด้คายอ้อผ่านหลัก สิบ ล้านแล้วทั่วประเทศ วันหยุดนี้จะโกยไปอีกเท่าไหร่มาลุ้นกัน นี่นะคะ โอ้ยเดี๋ยวถอดถอดแบตออกก่อน นี่นะคะ มัง สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วเด้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะบานเบิงอ่านนี่เขาเจ้าตัวแถว สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนะคะ พี่น้องคะ เป็นโรบินสันเมเจอร์ร้อยเอ็ด เอาอยู่ร้อยเอ็ดคือเก่านะคะ ยังต่อแถวอยู่เด้นี่ อันนี้ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนะคะ คลิปนี้ สิบหก ชั่วโมงที่แล้ว มาต่อแถวเบิงคายอ้อนะคะอืมยังหลายคือเก่านะคะบ้าจูแฟน อันนี้คือพ่อโจเพิ่นถ่ายทอดสดนะคะ เป็นแฟนๆโคราชนะคะ คายอ้อ อันนี้พอแล้วไลฟ์สดนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่พ่อพ่อโจไลฟ์สดนะคะ คนหลายแห้งอืมนี่ให้เพิ่นรีวิวนะคะ
หนังคายอ้อเป็นไงบ้างครับดูจบแล้ว
สนุกมากเลยค่ะ มีทุกรสชาติเลยค่ะ
โอ้
ต้องไปดูนะคะ
มีครบทุกรสชาตินาน
ค่ะ
เออสิบปากว่าเบอร์ทอตาเห็นพี่น้องครับ
หนังดีมาก ค่ะ
บางคนสิบอกว่ารีวิวจังสีจังสันสรุปแล้วเป็นความเชื่อ
อ่า ต่างคนต่างความคิดค่ะนานาจิตตัง
เฉพาะตัวบุคคลครับพี่นี้น้องตัวบุคคลไผมันของแสบอยู่กับความมักผู้มักครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่
ต้องไปดูนะคะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อันนี้ได้ยินข่าวว่าดูกี่รอบแล้วคนนี้
เบิ่ง
ไททันนะต้องไปดูของจริงค่ะ
นี่
เบิ่งสองรอบแล้วนะคะ
นี่สุดยอดครับ แฟนหนังจากโคราชครับ
นี่นะคะ อยู่บ้านอันนี้สิอยู่สมุทรสาครนะคะ มหาชัย เดี๋ยวให้เบิ่งรูปอืมเออ ต่อแถวเรียงกันหลาบซาบเลยนะคะคุณ ไปหอดคุณ อ่ะ เต็มโรงหนังเลยนะคะนี่ คน คนอยู่มหาชัยอยู่สมุทรสาครนะคะนี่ เต็มโรงหนังเลย อืม อันนี้ก็คือพากัน พากันต่อแถวซื้อบัตรนะคะ ต่อแถวซื้อบัตรบ่หรือต่อแถวอิหยัง น่าจะต่อแถวซื้อบัตร นะคะ นี่ไง เมื่อวานกับเมื่อก่อนสองมื้อที่เพิ่งฉายไปได้สองมื้อนะคะ ทะ ทะลุสิบล้านแล้ว ขนาดวันธรรมดานะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้บ่อยากสิคิดว่าสิหลายปานใดนะคะ มื้อนี้แฮ่งวันเสาร์บัดนี้ นี่ไง คายอ้อผ่านสิบล้านในสองวันแรก เสาร์อาทิตย์ออกมากันเยอะๆ อยากเห็นพลังมืด มืดฟ้ามัวดิน นี่นะคะ โอ้ นี่เด มื้อนี้วันที่สิบเก้านะคะ ประกาศจากหจกสามช Construction นะคะ ใจดีแจกตั๋วหนังฟรีนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมชมภาพยนตร์คายอ้อ รอบเวลาสิบ สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งนะคะ วันเสาร์ที่สิบเก้านี้นะคะ จำนวนจำกัดเพียง หกสิบ ที่นั่งเท่านั้น แจกบัตรตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ผู้ใดที่อยู่ไกลนะคะ ไปเบิ่ง ไปรับบัตรฟรีได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ เห็นพอเพิ่นแชร์ โอ้ อืม โคราช ไม่ยอมใคร นี่ สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วนะคะ มาหัน มาภาพ อ่า คลิปมาหันกับคลิปนี้ คลิปเดียวกันนะคะ พี่น้องค่ะ แต่อันนี้จะเป็นภาพถ่ายคนหลายแห้ง นี่อยู่โคราช นะคะ โอ้ นี่ก็โรบินสัน โรบินสันสกลนครนะคะ โอ้ โรบินสันสกลนครนะคะ โอ้ เอามานะ อ๋อ น้องมานะแจกบัตรฟรี อ๋อ แมนมานะกับเมานะคะ ก็ว่าอยู่นะคือขุ่นๆนะคะ มาน่ะ
ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับ เก้าอี้ว่าพ่อคนครับเมืองครับ โอ้โหสามทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย ดูครับดูคนต่อคิวยาว
เก้าอี้บ่พอคน
ครับ
ที่ไหนครับที่ไหนเนี่ย
สมุทรสาครครับ คือคนมาเยอะกว่าเก้าอี้อีก
คนมาเยอะกว่าเก้าอี้อีก
เดี๋ยวเจ้าของเขาเปิดอีกลุงเดี๋ยวเขาเขาเปิดอีก
โอ้โหสดๆเลยนะครับ
แมนครับ
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือรถสามทุ่มครึ่งคือไม่พอ
ของวันของวันที่สองนะครับวันที่สิบแปด
วันที่สิบแปดเมื่อวาน
โอเคครับขอบคุณครับ
นะคะเมื่อวาน
ขอตัวจารย์กับท่านนายสมัย
ยอดครับ
สิบชั่วโมงที่แล้ว
คายออก มือนี้บักละ
มื้อนี้บักละ โอ้ อันนี้ เมเจอร์เซ็นทรัลอุบลนะคะ คนหลายแฮง เอ้า เก้าชั่วโมงที่แล้วนะคะ รวมยอดล่าสุดไม่เป็นทางการ สิบสอง ล้านในสองวัน เอ้า เมื่อกี้สิบล้านนะคะ นี่เก้าชั่วโมงที่แล้วพอจะเห็น สิบสองล้านนะคะ สิบสองล้านแล้ว อุ๊ย ไปเจอพวกเราคายอ้อรอบเช้า สิบโมงเช้า เซ็นทรัลขอนแก่น ศิลปินดารามาครบ บอโจ อุ๋งอิ๋ง ออมแอม พี่ตุ่มตาม พี่เน็ก พี่เบล พี่การ พ่อยาวนะคะ ลุ้นรับเสื้อรอบสองเจอกันที่แฟรี่เวลาสี่โมงครึ่ง ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปเบิ่งเด้อค่ะ ไปหาเพิ่น นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ดีใจกับพ่อโจด้วยนะคะ ทะลุ สิบสอง ล้านแล้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอีหลานำเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ